ใครที่ใช้สเต็ปไม่เป็นแต่อยากหลอกแบบนี้ แล้วก็แบบนี้ แล้วก็แบบนี้แล้วก็เข้าไปทำสกอร์ได้นิ่มนิ่ม MARU SHOP รับเติมเกม เติมถูกเติมไว high speed ได้คิวแป๊บเดียวเสร็จปลอดภัย ได้ทั้งระบบ iOS และ Android สตรีมเมอร์ดังๆใช้กันเพียบ ครบเครื่องเรื่อง eFootball นอกจากนี้ยังมีสินค้าบริการเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย สนใจเติมเกมคลิกลิงก์ด้านล่าง เพจแท้คนติดตามมากกว่า 100,000 คนแล้วนะครับ สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ TAJAN VDO วันนี้ก็จะมาสอนทุกคนหลอกโดยที่ไม่ได้กดแบบใช้สเต็ปอะไรเลยนะ ใช้แค่คันโยกแล้วก็ปุ่ม dash เท่านั้นนะ ปุ่ม dash ก็คือไม่ใช่แบบกดพร้อมกันแล้วมันจะเป็น skill นะ แค่แบบเอาไว้ speed เฉยๆนะทุกคนนะ บางครั้งที่เราแบบหลอกเขานะ แต่ว่าเราแค่ใช้อนาล็อกหลอกเท่านั้นเอง แล้วก็ใช้ speed ตามประมาณนี้นะทุกคนนะคลิปนี้นะ ก็ถ้าใครกด skill อะไรไม่เก่งก็สามารถมาดูคลิปนี้ได้นะ โดยที่การหลอกนั้นไม่ใช้ skill เลย แค่ใช้แค่อนาล็อกอย่างเดียวนะทุกคนนะทำได้ทุกตัวในสนามเลยนะ ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ คลิปนี้ขอ 100 ไลค์นะทุกคนนะ ก็มาดูกันเลยครับว่าวิธีการหลอกแบบใช้แค่อนาล็อกนั้นจะเป็นยังไงก็มาดูกันเลยครับ มาดูอย่างเช่นจังหวะนี้ผมให้มาที่เวียร่าให้เราสังเกตตัวที่เขาจะเข้ามานะ ถ้าเขาเข้ามาแบบนี้ ให้เราปล่อย speed แล้วก็เฉียงอนาล็อกลงแบบนี้นะ ห้ามกด speed เด็ดขาดนะ ก็จะได้แบบนี้แล้วเราค่อยส่งได้ปกติแบบนี้เลย ก็คือเอาง่ายๆดูจังหวะนี้นะเป็นตัวอย่างก็คือเขาวิ่งมาทางไหนให้เราแบบหักกลับไปทางนั้นทันทีหักสวนกับเขาแบบนี้นะก็สมมติว่าเขาจะเข้ามาแบบนี้ก็แค่หักขึ้นไป speed แล้วหักขึ้นปุ๊บก็จะได้แบบนี้เลย แล้วก็หันอนาล็อกกลับมาที่แผนของเขาเหมือนเดิมแล้วก็เข้าไปยิงแบบนี้ได้เลยนะทุกคนก็จะแบบมันก็อยู่ที่แบบการสังเกตของเราด้วยนะ ดูอย่างเช่นจังหวะหนึ่งเขาเข้ามาปุ๊บเขาเข้ามาเร็วแบบนี้ให้เราหักกลับสวนทันทีปุ๊บแบบนี้แล้วก็ค่อย speed แบบนี้ได้เลยนะ แบบเอาตัวรอดนะ ดู แต่ว่าจังหวะนี้มันก็คือความสามารถพิเศษเฉพาะตัวนะทุกคนปุ๊บม้วนมาเขาตามไม่ทันก็จี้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 แบบนี้ก็ยิงเข้าไปนิ่มๆได้เลย อันนี้ก็คือแบบถ้าเราชินแล้วเราก็อาจจะทำได้นะ ดูจังหวะนี้ปุ๊บพอเขาเข้ามาปุ๊บก็หักเข้าในแบบนี้นะถ้าเขาวิ่งมาทางไหนก็ให้เราสวนกลับทางนั้นนะทุกคนนะก็ง่ายๆก็ประมาณนี้นะ เวลาเราหักปุ๊บแบบนี้เห็นไหมเวลาเขาวิ่งเข้ามาปุ๊บเราก็หักเข้าในแบบนี้นะหรือว่าแบบเขาเข้าทางขวาเราก็หักเข้าในเข้าซ้ายแล้วก็หักแบบหักสวนทางกับเขานะทุกคนก็จะได้แบบได้หลอกง่ายๆแบบนี้เลยนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ หรือว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ